ตอนนี้ก็อยู่ เครื่องบินแล้วนะคะลำนี้จะใช้ขนพ่อพลายของเรากลับ เมืองไทยที่ไปถึงเชียงใหม่นะคะ อันนี้เป็นเครื่องบินของรัสเซียนะคะ ซึ่งปกติเนี่ยเขาจะใช้ขนอาวุธยุทโธปกรณ์หนักเช่นรถถังนะคะอุปกรณ์ทางทหารนะคะ สำหรับ ใช้การขนพ่อพลายของเราในครั้งนี้พร้อมกับกรงเนี่ย ทางเขาบอกว่าเป็นการขนส่งที่ใหญ่ที่สุดเท่าที่เขาเคยขนมานะคะ แล้วก็เมื่อกี้เช็คแล้วเวลาที่ใช้บินเนี่ยประมาณ 5 ชั่วโมงค่ะ ก็อย่างที่เรียนว่าจะไปถึงเชียงใหม่ประมาณบ่าย 2 โมงตามเวลาที่เมืองไทยนะคะ ตอนนี้เนี่ยด้านหลังด้านเนี่ยค่ะขบวนของพ่อพลายกำลัง กระเถิบเข้ามาแล้วนะคะ กระเถิบเข้ามาเพื่อที่ รถลากอะค่ะ ก็จะมาต่อท้ายของเครื่องบิน แล้วกรงของพ่อพลายก็จะเข้าไปทางท้ายของเครื่องบิน ซึ่งเราคงจะเห็นไม่ได้ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยเขาให้เรายืนไม่สามารถเลยผ่านเส้นแดงที่อยู่บนพื้นได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะไม่สามารถเข้าไปใกล้ตรงกลุ่มคนที่ยืนอยู่ตรงนั้นนะคะ อันนั้นเนี่ยจะอยู่บริเวณท้ายเครื่องบินที่เปิดอยู่เห็นไหมคะ ท้ายเครื่องบินเปิดอยู่ เราเข้าไปตรงนั้นไม่ได้นะคะ เขาให้เราอยู่แค่เส้นแดง ค่ะ เราก็ต้องดูจากตรงนี้นะคะ ขบวนของพ่อพลายก็กำลังเริ่มมาแล้วนะคะ เริ่มมาค่ะ ต้องเรียกว่าเป็นขบวนของผู้ยิ่งใหญ่จริงๆนะคะ ศักดิ์สุรินทร์ของเรา ตอนนี้เมืองไทยก็
จะ 5:30
เกือบจะตี 5:30แล้วนะคะค่ะ
ตื่นเช้านอนน้อย
ค่อยๆมาค่ะ ขบวนจะมาช้ามากเลยอะค่ะ เห็นกรงพระพลายอยู่ใช่ไหมคะ ไกลๆ อันนี้ในนี้มันมืดก็อาจจะมองไม่เห็นนะคะ กำลังค่อยๆ กระดึบกระดึบเข้ามา พ่อพลายก็จะต้องอยู่ ขึ้นเครื่องก็ต้องรออีกสัก2-3 ชั่วโมงนะคะ เพราะเครื่องบินออก 7:30ของที่นี่แล้ว9 โมงเช้าของเมืองไทย
ตอนนี้ที่นี่ 4:00
ก็ขอ ย้ำอีกทีนะคะสำหรับท่านที่อาจจะเพิ่งเข้ามาดูไลฟ์สดการขนพระพลายกลับเมืองไทยครั้งนี้ว่า ท่านทูตบอกว่า ปรากฏการณ์ของศักดิ์สุรินทร์นะคะก็ทำให้เกิด การตื่นตัวในประชาชนชาวศรีลังกานะคะที่จะต้องดูแลช้าง ให้ดีขึ้นไม่งั้นเขาจะกลับประเทศเพราะว่าช้างที่ศรีลังกานอกจากช้างของเขาเองแล้วก็มีช้างมาจากอินเดียมาจากพม่ามาจากเมืองไทยนะคะ แต่จริงๆโดยส่วนตัวเนี่ยไม่ว่าช้างจะเป็นของศรีลังกาหรือที่ไหนอ่ะก็สงสารหมดเพราะเขาก็คือชีวิตหนึ่งนะคะไม่อยากให้ใช้เขาแบบ ทารุณอ่ะแล้วก็ให้ดูแลเขาให้ดีนะคะเขาก็ชีวิตหนึ่งเพียงแต่เขาพูดไม่ได้นะคะต้องมีเมตตากับเขาใช้งานเขาก็ต้องเลี้ยงดูเขาให้ดีค่ะ
อ่ามาแล้ว
ส่วนศักดิ์สุรินทร์ของเราก็โชคดีกำลังจะได้กลับบ้านแล้ว เมื่อกี้ผ่านมาก็พระจันทร์เต็มดวงนะคะเป็นวันพระ อันนี้น่าจะเป็นเหตุการณ์ครั้งแรกในศรีลังกานะคะที่มีการนำช้างคืนสู่บ้านเกิด ศักดิ์สุรินทร์น่าจะเป็นเชือกแรกที่ได้คืนถิ่น
รถวิ่งมาอย่างช้าๆนะ
ศักดิ์สุรินทร์จะได้ไปได้รับการรักษาดูแลสุขภาพ โดยทีมหมอที่เก่งที่สุดของประเทศ ในสถานที่ที่ดีที่สุดโรงพยาบาลช้างที่ดีที่สุดของไทย
เดี๋ยวต้องดูเขาจะเลี้ยวเข้ามาตรงไหน
เห็นอยู่ตรงนั้นไกลๆนั่นหมอเหี่ยวแล้วกับ กลุ่มควาน
ทีมควานนะคะ
ทีมควานเราเดินไปใกล้ๆกันนะ
ค่ะไปอวยพรน่ะ ก็เลี้ยวเข้ามาแล้วเหมือนกัน
นี้นะคะทีม
เอาไปให้กำลังใจหน่อย
นี่หมอเหี่ยวนะคะนี่หมอต๋องนะนั่นพี่ควานทั้งสามแล้วก็พ่อควานศรีลังกานะคะทั้ง6ท่านนี้ก็จะเป็นพี่เลี้ยงของพ่อพลายของเราไปจนถึงเชียงใหม่และลำปาง
เมื่อกี้ตอนที่เขาเอาดึงเชือกอะไรเนี่ยค่ะเขาโอเคใช่ไหมคะศักดิ์สุรินทร์ ก็ยังนิ่งอยู่ มาแล้ว
รถกำลังเคลื่อนเข้ามาแล้วนะคะ บอกอีกทีว่ากรงของพ่อพลายสวยมากเห็นไหมมีรูปพ่อพลาย ธงไทยธงศรีลังกาชื่อพ่อพลายสัญลักษณ์กระทรวงทรัพย์สัญลักษณ์กระทรวงต่างประเทศมีสัญลักษณ์อปด้วยเปล่า
น่าจะมีนะหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ค่ะ
ความเร็วเท่าคนเดินเลยฮะ คนเดิน speed เท่ากับรถเลย
พลายศักดิ์สุรินทร์ผู้ยิ่งใหญ่ และเป็นที่รักของคนไทย
อ้าวทำไมออกไปได้ล่ะคะ
อ้าวท่านทูตทำไมไปได้ล่ะ
เป็นทูตอะค่ะ
อ้าวท่านทูตเกินหน้าเกินตาอีฉัน
ไม่เป็นไรให้ท่านทูตไปถ่ายให้
ตอนนี้
ดีจะได้เห็นจากตรงนู้น
รถไปด้านหลังเครื่องบินแล้วนะคะ กัญจนาไม่สามารถเดินข้ามเส้นแดงไปได้ แต่ทำไมท่านทูตไปได้
เป็นทูต เดี๋ยวท่านทูตถ่ายให้ท่านทูตเป็นตัวแทน
เรามันแค่ขี้ทูตเลยเข้าไม่ได้ ไม่เป็นไรเราส่งใจตรงนี้นะคะ ในที่สุดก็ถึงวันที่เรารอคอยนะ วันที่เราจะเอาพ่อพายกลับบ้านแล้ว
เอา
พูดไปก็จะร้องไห้แล้ว
ทิชชู่ไม่ได้เอามาด้วย
ไม่เป็นไร ตอนนี้ รถเทรลเลอร์กำลังถอย เพื่อจะเอากรงพ่อพลายขึ้นท้ายเครื่องบินแล้วนะคะ
น้ำตาซึมไป น้ำตาแห่งความยินดี
เดี๋ยวพ่อพลายก็จะได้กลับบ้านแล้วนะคะ
อ๋อ อันนี้คือสภาพของพ่อพายนะคะแต่ตอนนี้เห็นแต่ก้นหลังค่ะ
อันนี้คือ real time นะคะ
ก็ยังนิ่งสงบ
เห็นแต่ก้นเพราะว่ากล้องด้านหน้ารู้สึกจะเสียค่ะ
ไม่รู้ว่าเป็นเพราะฝนตก
ก็ดูก้นพ่อพายไปก่อนนะคะ ก็จะเห็นได้ว่าเขานิ่งอ่ะนะคะ
แต่ก็ นิ่งมาก
กำลังถอยมาแล้วนะคะ ถอยเข้าสู่ ท้ายเครื่องบินนะคะ อันจะเป็น ยานพาหนะที่ จะพาพระพายของเรากลับบ้าน จะได้กลับบ้านแล้ว ถอยมาเรื่อยๆแล้วนะคะ ถอยมาเรื่อยๆแล้วค่ะ ท้ายเครื่องเปิดรออยู่แล้วนะคะ พ่อปลายจะอยู่ในกรงนี้ จนกระทั่งถึงลำปางเลยนะคะ พ่อพลายจะออกจากกรงนี้อีกทีก็เมื่อถึงลำปาง ที่ที่พ่อพลาย อันนี้เสียงเครื่องบินลำอื่นนะคะ เมื่อพ่อพลายออกจากกรงนี้อีกทีหนึ่งเนี่ยก็คือจะอยู่ในที่ที่เขาจะมีความสุขนะคะได้รับการดูแลรักษาอย่างดี แล้วก็จะอยู่ที่เมืองไทยชั่วชีวิตนะคะพ่อพลายจะไม่กลับมาที่ศรีลังกาอีกแล้ว มีเพื่อน พี่น้องคนไทยไม่ต้องห่วงนะคะว่า พ่อพลายจะถูกส่งกลับมาที่นี่อีกไหมไม่แล้วค่ะ พ่อพลายเกิดที่เมืองไทยพ่อพลายก็จะอยู่ที่นั่นนะคะจนสิ้นอายุขัย
เราขยายได้ไหมเราซูมได้ไหมระหว่าง
ตอนนี้ก็คงกำลังจะเอา เครเตอร์กรงของพ่อพลายกำลังทำปฏิบัติการที่จะ เอาเข้าท้ายเครื่องบินนะคะ ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาก็ เป็นธรรมะจัดสรรนะคะ ปัญหาอะไรต่างๆที่อาจจะมีเกิดขึ้นในปฏิบัติการเนี่ยก็สามารถ ถูกแก้ไขได้ด้วยดีนะคะทุกอย่างก็ราบรื่นเป็นอย่างดีจนมาถึงณวิธีนี้นะคะที่พ่อพลายกำลังจะได้ขึ้นเครื่องกลับเมืองไทย
ได้ได้
เจ้าหน้าที่บอกว่าขั้นตอนการโหลดกรงเข้าไป ท้ายเครื่องเนี่ยใช้เวลาเป็นชั่วโมงนะคะ เดี๋ยวก็อาจจะต้องปิดเครื่องสักระยะหนึ่งก่อนไม่งั้น แบตเตอรี่จะไม่พอที่จะถ่ายตอนที่บิน take off นะคะ
ฝนตกด้วย
แล้วตอนนี้ฝนก็กำลังตกลงมาฝนกับน้ำตาของกัญจนาเนี่ยนะคะฝนตกมาเยอะด้วย
กำลังตก
เดี๋ยวปิดเครื่องก่อนนะคะ